คลิปนี้จะเป็นการจัด tier list คลาสในเกม Dead Rails โดยเราจะมีทั้งหมด 5 ระดับ เริ่มจาก tier ที่สูงที่สุด tier รุ่นใหญ่กับ tier จัดว่าเด็ด เป็น tier ที่ซื้อมาแล้วได้ใช้แน่นอน ซื้อมาแล้วคุ้มราคาแล้วก็มีประโยชน์มากๆรองลงมาก็จะเป็น tier มีไว้ประดับอะ tier ที่แบบว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็อีก 2 tier ข้างล่างก็เป็น tier chicken กับ tier น้ำลายยืดนะไอ tier ล่างสุดเนี่ย tier น้ำลายยืดเนี่ยก็คือแบบ tier ออทิสติกอะ tier ที่แบบมึงไม่ควรซื้ออะมาเริ่มกันที่คลาสแรกนะครับ musician นักดนตรี นักประพันธ์ คนเล่นเพลง วานิพก อะไรก็ตามที่มึงพูดกันอะราคามันประมาณ 15 บอลมั้งถ้าจำไม่ผิดอะมันจะไม่มีอะไรเลย ก็ให้มีไว้ประดับแล้วกัน สามารถฮิวเพื่อนได้ จริงๆ จะให้ chicken นะ แต่ว่าในโหมด Nightmare มันค่อนข้างจะเก่งขึ้นมาหน่อยนึงนะ อันนี้นับตามโหมด Nightmare นะครับ จัดตามโหมด Nightmare ก็ให้มีไว้ประดับนะครับผม มันไม่ค่อยเก่งนะ มันเอาตัวรอดตัวเองไม่ได้นะ พลั่วมันก็ไม่มีมาให้นะ ไม่สามารถตีได้เลย มีแต่บันโจอ่ะ เอาไว้เล่นเพลงแล้วก็เพิ่มเลือดทีละหน่อยทีละหน่อยของมันนะ ถ้าไปโซโล่ก็เออเลยอ่ะ แม่งกากจัดเลยนะ ก็ต้องไปเป็นทีมนะครับผมถึงจะมีประโยชน์ คลาสต่อไป Necromancer คลาสหมอผีนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Necromancer ความสามารถของมันก็คือมีโอกาส 25%นะที่ตัวที่เราฆ่าด้วยอาวุธ melee เนี่ยมันจะกลับมาเป็นพวกเรา แล้วก็ถ้าเราเนี่ยถูกฆ่าด้วยอาวุธ melee เนี่ยมีโอกาสนิดนึงที่เราเนี่ยจะกลับมาเกิดใหม่พร้อมกับเลือด 10%ไอ้คลาสเนี่ยมันราคา 50 บอลอ่ะ ผมเล่นจนครบ 80,000 แล้วนะ ลูกน้องมันอ่ะตอนแม่งตีแล้วแบบกลับมาเป็นลูกน้องเราอะแม่งโคตรปริโออ่ะแม่งกากจัดเลย ดังนั้น tier chicken นี่แหละเหมาะกับมึงที่สุดแล้วคลาสต่อมาเหรอ Packmaster กินลังอ่ะจ่าฝูงหมาป่าเนี่ยราชาปูซานเลยเนี่ยความสามารถมันอ่ะก็คล้ายๆกับไอหมอผีอ่ะแต่ไอราชาปูซานเนี่ยดูดีกว่าเยอะนะเริ่มเกมมันจะมีหมาป่าไม่สามตัวใช่ป่ะแล้วเราเนี่ยสามารถหาหมาป่ามาเป็นพวกได้โดยการที่ให้หมาป่าเนี่ยมากัดเราแล้วแม่งจะกลายเป็นพวกเราเราสามารถเก็บหมาป่าใส่กระเป๋าได้ด้วยนะไม่เหมือนไอหมอผีอ่ะไอหมอผีคือต้องให้ลูกน้องเดินตามอย่างเดียวอันนี้คือเก็บใส่กระเป๋าเอาไปใช้ได้เลยอ่ะจัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดคือเกิดมาไม่ต้องทำอะไรเลยให้เด็กข้างไข่ไปไล่ตีอย่างเดียวคลาสต่อมาคาวบอยจัดว่าเด็ดเลยนะคลาสเนี่ยครบครันทุกประการอ่ะมีอาวุธให้ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเปิดมามีหมามีปืนมาให้เลยอ่ะถูกต้องตามหลักราชการลับเลยเนี่ยอันเนี้ยแถมราคามันไม่แพงด้วยนะประมาณ 50 บอลอ่ะเล่นเกมเดียวก็ได้แล้วนะคลาสเนี่ยโอ้โหแม่งคุ้มจัดอ่ะ50อ่ะคลาสต่อมา Miner อ่ะขุดถ้ำ Minecraft อ่ะตัวเนี้ยโอ้โหจัดว่าเด็ดอ่ะโกงจัดเลยนะตัวเนี้ย15 บอลอ่ะคืออย่างคุ้มอ่ะคุ้มที่สุดแล้วในบรรดา 15 บอลอ่ะคืออยากจะดันขึ้นไปรุ่นใหญ่มากเลยนะแต่ก็ความสามารถมันไม่ถึงอ่ะคลาสเนี่ยมันเอาไปเล่นแบบ Nightmare ได้เลยนะแม่งโกงจัดจริงๆอ่ะคือ Nightmare อ่ะของมันจะน้อยใช่ป่ะแต่ว่า Miner อ่ะมันสามารถขุดของจากข้างทางได้อ่ะแล้วเอามาใช้อ่ะแล้วก็มาที่คลาสต่อไปอ่ะคลาสบาทหลวงอ่ะโอ้โหของไม่สาธยายเยอะปัญญาอ่อนมากเลยนะคลาสเนี่ยแม่งอย่างกากแต่มันก็ยังมีข้อดีอยู่น้ำยา holy ที่มันให้มามันขวดละ 30 ใช่ไหมแม่ง2ขวดก็ 60อ่ะเอาไปซื้อปืนเล่นต้นเกมได้อยู่ก็อยากจะดันมันไป tier chicken เหมือนกันแหละแต่ว่าก็ให้มัน tier มีไว้ประดับแล้วกันส่วนไอ้ไม้กางเขนของมันอ่ะก็พอมีประโยชน์อยู่มีประโยชน์สองอย่างอ่ะเอาไว้ใช้ฆ่าศัตรูยามฉุกเฉินอ่ะแล้วก็เติมปืนสายฟ้ามีแค่นี้จริงคลาสต่อมาก็ Iron Case โอ้โหรู้กันอยู่อ่ะใครซื้อมาของไม่สาธยายเยอะแม่งโคตรน้ำลายยืดอ่ะโคตรกระจอกอ่ะมันมีเกราะเต็มตัวก็จริงอ่ะแต่แม่งโคตรแพงอ่ะ100 บอลอ่ะแถมแม่งเดินช้าด้วยอ่ะเวลาโดนซอมบี้รุมอย่างเงี้ยเวลาเข้าหมู่บ้านอ่ะแม่งเหมือนแบบกระสอบทรายเดินได้อ่ะกากชิบหายเลยแม่ง100 บอลกูไปซื้ออย่างอื่นเนี่ยซื้อแบบพวกตัวข้างบนดีกว่าเนี่ย Miner คาวบอยเนี่ยไม่ผ่านนะแค่ Iron Case เนี่ยใครอย่าไปหาซื้อนะ คลาสต่อมา Werewolf อะหมาป่ารอวันหอน บอกเลยว่าแม่งโคตรเก่งอะคลาสเนี่ยเวอร์มากเลยนะ ผมให้รุ่นใหญ่เลยนะเนี่ย ตอนกลางวันอะแม่งโคตร chicken อะไม่อย่างกากอะเดินก็ช้า ตีก็เบาแถมเลือดก็น้อยอีกพอตอนกลางคืนเท่านั้นแหละโอ้โหเปลี่ยนโหมดแม่งกลายเป็นโหมดพระเจ้าอะวิ่งอย่างเร็วแม่งอย่างกับใช้โปรตีก็อย่างแรงโซโล่หมาฟิตเนสได้อะเหมาะมากเลยนะสำหรับใครที่งบน้อยอะประมาณ 50 บอลมั้งถ้าจำไม่ผิดอะเป็นคลาสที่ผมแนะนำมากเลยนะ ควรจะมีติดทีมไว้สักคนหนึ่งอะเพราะว่าแม่งสามารถวิ่งชุบเพื่อนได้วิ่งลากของได้วิ่งบวกแบบโคตรมันอะมาคลาสต่อมานักวางเพลิง โอ้โห กูไม่พูดเยอะละกันแม่งโคตรนิ่มอ่ะคลาสเนี่ยนิ่มเหมือนขี้ Skibidi Toilet อ่ะโคตรกระจอกเลย น้ำลายยืดชิบหาย ไม่คุ้มเงินที่เสียไปเลยนะ ความสามารถของมันอ่ะคือการที่เราอ่ะปาระเบิดไฟเว้ยแล้ว damage อ่ะมันจะแรงคูณ 2 แต่กว่าแม่งจะเผาตายอ่ะมึงน่าจะตายก่อนมันอีกถึงแม้อัปเดตเนี้ยระเบิดไฟมันจะหาง่ายขึ้นอ่ะไม่เหมือนอัปเดตที่แล้วใช่ไหมแต่ว่าผมก็ให้คลาสเนี้ยมันกระจอกอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่จริงๆนะคนดูมันอ่อนเกินไปอ่ะถ้าเทียบกับคลาสอื่นอ่ะคลาสนี้แม่งอ่อนมากเลยนะผมขอถามคนดูหน่อยถ้าคนดูมี Miner กับไอ้นักวางเพลิงอ่ะคนดูจะเลือกใช้อะไรอ่ะคลาสต่อมานะครับไม่มีคลาสก็คือไม่มีคลาสอ่ะก็อยู่ใน tier chicken ไปนะไม่มีความสามารถไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรก็เฉยๆนะครับผมถ้าถามว่าทำไมผมให้ tier chicken นะครับทำไมถึงไม่ให้ tier น้ำลายยืดเหมือนไอ้สองตัวข้างล่างเพราะไอ้สองตัวข้างล่างอ่ะมันใช้เงินซื้อเว้ยแค่นั้นแหละแล้วก็มาคลาสต่อไปนะครับผม Conductor คนขับรถคลาสเนี่ยตอนแรกอ่ะผมจะให้น้ำลายยืดเลยเว้ยเพราะความสามารถแม่งอ่ะคือมีแค่ขับรถจริงๆแล้วก็แค่มีถ่านนะแม่งปกป้องตัวเองไม่ได้เลยอาวุธมันก็ไม่มีมาให้นะคนดู แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะเวลามาเล่นทีมอ่ะมันก็ยังมีประโยชน์นะเว้ยคือสามารถทำให้มึงจบเร็วขึ้นได้อ่ะเอาไป tier chicken ไปน้องคลาสต่อมาครับด็อกเตอร์โอ้โห บอกเลยว่าเนี่ยของดีอ่ะขวัญใจสายโง่เลยอะสายแตกเลยตัวเนี่ยชุบกูชุบกูด่วนอ่ะนี่เลยนะผมเอาไป tier มีไว้ประดับ ถ้าถามว่ามันเก่งไหมนะครับผมแม่งเก่งจัดเลยนะ ถ้าไปเป็นทีมอ่ะแม่งเป็นตัว support ที่ดีที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้ แต่ว่าถ้าไปโซโล่ก็ออติตติกออกเลยนะครับผมป้องกันตัวเองไม่ได้เลยไม่มีอาวุธอะไรเลย แต่ว่ามี bandage กับน้ำมันงูมาให้ใช้ได้ใช้ได้คลาสต่อไปนะผมคลาสม้านะคลาสนี้เป็นคลาสแรกที่มาในระบบแรงงานนะผมต้องไปเล่นในโหมดอันนั้นก่อนอะโหมดม้าโหมด Every Good Day อะจนจบอะถึงจะได้คลาสนี้มา บอกเลยนะครับไอโหมดเหี้ยนี่คือโคตรโคตรของโคตรเสียเวลาแม่งนานมากกว่าจะไปถึงจุดหมายอะคนดูที่เล่นจบก็บอกหน่อยนะครับว่านานขนาดไหนนะคลาสนี้นะความสามารถของมันก็คือเราจะวิ่งเร็วเท่าม้านะครับแต่ก็ไม่ได้วิ่งเร็วสุดในเกมนะครับคนดูแวมไพร์เนี่ยมันเร็วกว่านะแต่มันก็ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะครับก็จัดว่าเด่นนะอันเนี้ยแล้วก็หาได้ฟรีด้วยแต่ตอนนี้มันน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับคลาสต่อมานะผม High Roller คลาสพระเจ้านะคลาสเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแม่งเป็นตัวโกงของโหมด Nightmare เลยนะโหมดธรรมดามันก็เก่งนะคนดูข้อเสียของมันอ่ะมีแค่อย่างเดียวคือมีโอกาสโดนฟ้าผ่า10เท่าอ่ะแต่แบบว่าข้อดีของมันอะกลบข้อเสียหมดเลยนะในโหมด Nightmare มันเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะคนดูว่าของอ่ะมันจะหายากขึ้นเว้ยทรัพยากรมันจะน้อยลงแต่ High Roller เนี่ยเรารู้กันอยู่นะว่าแม่งเวลาขายของอ่ะได้เงินโคตรเยอะทรัพยากรน้อยนี่คือไม่มีผลเลยนะ High Roller เก็บหมดอ่ะยิ่งต้นเกมใช่ไหมเราซื้อไอ้ pickaxe อะ30 บาทมาแล้วเราขุดของข้างทางไปด้วยอ่ะผ่าน station แรกไปนี่โอ้โห อย่างรวยอ่ะ พร้อมเล่นเลยนะคนดู คลาสต่อไป โอ้โห Skibidi ชิบหายเลยคลาสเนี้ยคือคลาสซอมบี้นะคนดู แม่งโคตรกระจอกเลยนะครับผม แต่ก็มันยังมีข้อดีอยู่นะ ในโหมด Nightmare อ่ะผมดันขึ้นสูงเลยนะ จริงๆอ่ะผมจะให้ tier Chicken ละแต่ว่าผมดันนะ เพราะว่าในโหมด Nightmare เวลาเราเลือดลดใช่ปะมันจะไม่ฮิวเลือดให้เว้ยไอ้ซอมบี้อ่ะมันสามารถทดแทนได้ แต่ก็แลกมากับการที่มึงใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะพวกยาพวกน้ำมันงูพวก bandage อ่ะคือใช้ไม่ได้เลยนะ กินศพอย่างเดียวอ่ะสาเหตุที่ผมดันคลาสซอมบี้ขึ้นสูงขนาดนี้ครับเพราะว่ามีความสามารถหนึ่งอ่ะความสามารถของมันก็คือลดการตรวจจับของพวกซอมบี้นะคนดูหรือว่าพวกมอนอ่ะอันเนี้ยมันค่อนข้างดีนะคนดูเพราะว่าเราสามารถสู้กับซอมบี้ทีละน้อยๆได้ ถ้าเกิดเราไปแบบธรรมดาคลาสธรรมดาซอมบี้มันจะวิ่งแบบรุมเราเลยนะ อันเนี้ยโคตรอันตรายอ่ะในโหมด Nightmare และในโหมด Nightmare ซอมบี้มันฉลาดเว้ยดังนั้นเนี่ยผมเลยให้ซอมบี้เนี่ยอยู่สูงหน่อยนะเพราะว่ามันสามารถลดอัตราการตายของเราได้นะคนดูคลาสต่อไปนะผมคลาสนี้คือแบบว่าขวัญใจมหาชนแน่นอนครับคลาสนักล่าหมาป่าคลาส Survivalist นะผมคลาสเนี้ยเข้ามากับฉายาเม็ดเดียวเยียรัดนองนะผมขนาดยิงโดนตัวมันยังเม็ดเดียวอ่ะคือแม่งแรงจัดอ่ะแล้วยิ่งเลือดลดนี่คือแบบหมาป่าไม่ได้เกิดแน่นอนอ่ะยิงทีขี้กระจายอ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีข้อเสียนะครับคลาสเนี่ยบอกเลยว่าอย่างคุ้มอ่ะ75 บอลอ่ะให้ไปหาจับจองกันเลยนะก็สมกับ tier สูงสุดของเขาอ่ะ tier รุ่นใหญ่ไข่มินิอ่ะของจริงตัวเนี้ยคลาสสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอ่ะ The Alamo ช่างกลคนแต่งรถไฟนะคนดูผมให้นี่เลยนะมีไว้ประดับคลาสนี้คือเป็นคลาสที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับถ้ามีก็คือเราจะประหยัดงบในการแต่งรถไฟไปนะครับผมแต่ว่ายังไงเราก็ต้องซื้อสังกะสีอยู่ดีทุกเกมนะครับผมคลาสนี้เลยไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะและก็มาถึงคลาสสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมคลาสแวมไพร์แดคูล่าปีศาจฟันเหยินผมให้ tier นี้เลยนะรุ่นใหญ่ไข่มินิตัวเนี้ยเข้ามากับวลีเด็ดนะครับผมไม่ต้องฆ่าเพราะเขาล่าไม่ตายนะคนดูไม่พูดให้ทำหรอกเดี๋ยวจะฟังให้ดูนะความสามารถของไอปีศาจฟันเหยินเนี่ยแม่งโคตรทีเด็ดเลยนะคนดูแม่งคือวิ่งโคตรเร็วแล้วก็มีดาบดูดเลือดอีกแต่ว่าแม่งเสียอย่างเดียวคือแพ้แสงอันนี้เป็นสูตรของมันเลยนะครับคือใส่เกราะครบตัวใช่ไหมแล้วก็กินน้ำมันงูอ่ะแล้วก็ไปยืนฟันมอนอ่ะแม่งแบบเหมือนเป็นอมตะแบบ healing factor เลยอ่ะโคตรโกงนะคนดูใครที่ยังเล่นไม่ช่ำอ่ะผมแนะนำเลยนะคลาสเนี่ยเป็นคลาสที่ฟาร์มเงินดีจัดๆเลยอ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะขอบคุณที่จับตาฟังแล้วก็เปิดหูดูนะครับผมใครที่คิดว่า tier อันนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม
คนอื่นเขาจะได้รู้ด้วยแล้วก็มือใหม่เขาจะได้เล่นเป็นมึงเข้าใจไหม